แล้วก็เราไปดูเรื่องราวของเทนนิสกันบ้างครับโดยทีมเทนนิสไทยและปากีสถานครับก็เมื่อวานนี้ครับร่วมแถลงข่าวยืนยันความพร้อมครับในศึกเทนนิสเดวิสคัพ 2017 ครับโซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่ม 2 รอบชิงชนะเลิศซึ่งทีมชนะเลิศเนี่ยครับก็จะได้เลื่อนขึ้นสู่กลุ่ม 1 ปีหน้าณโรงแรมเซนาอิสลามาบัดประเทศปากีสถานเมื่อวานนี้ครับโดยนักเทนนิสไทยที่ขึ้นแถลงข่าวก็คือจูเนียร์วิชยาตรงเจริญชัยกุลพงษ์กิติพงศ์วชิรมโนวงศ์แล้วก็แฝดสนฉัตรสัญชัยลัตติวัฒน์ครับต้นต้องแล้วก็มีร้อยเอกวิทยาสำเร็จกัปตันทีมครับซึ่งร้อยเอกวิทยาก็กล่าวว่าการเล่นบนคอร์ตหญ้าครับเพราะว่าเดี๋ยวนัดนี้จะเล่นคอร์ตหญ้าอาจจะทำให้ทีมไทยมีปัญหาบ้างเนื่องจากเมืองไทยไม่ค่อยมีคอร์ตหญ้าให้เล่นครับแต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับมั่นใจว่าจะชนะได้โดยเฉพาะในประเภทคู่ที่มีทีมเวิร์กดีกว่าครับแต่ก็จะไม่ประมาทเพราะปากีสถานมีนักเทนนิสที่น่ากลัวอย่างไอซามคูเลซี่ที่เล่นคู่ได้ดีและมีประสบการณ์ทำให้ไทยเราเองก็ต้องวางแผนแล้วก็เล่นอยู่ในเกมของเราให้ดีที่สุดครับ โดยต้องครับสัญชัยก็บอกว่าทีมชาติไทยมีนักกีฬาประเภทเดี่ยวที่ดีกว่าแม้ว่าต้องเล่นในคอร์ตหญ้าที่ไม่ถนัดขณะที่ประเภทคู่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็คงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพาทีมชาติไทยนี่ขึ้นสู่กลุ่มหนึ่งให้ได้ส่วนทางฝั่งปากีสถานเองเขามีไอซามคูเลซี่ครับวัย 37 ปีครับซึ่งเคยขึ้นถึงมือ 8 ของโลกประเภทคู่ก็กล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้มองว่าตัดสินที่ประเภทคู่ครับแล้วก็ตัวเองรู้จักต้นต้องเป็นอย่างดีเคยเจอกันหลายครั้งแล้วรู้ว่าทั้งคู่แข็งแกร่งมีประสบการณ์แต่อย่างไรก็ตามประสบการณ์ตัวเองในการเล่นเทนนิสมา 15 ปีก็จะล้มทั้งคู่ลงได้ครับ แล้วก็หลังจากการแถลงข่าวเนี่ยก็ทีมนักหวดไทยก็ไปฝึกซ้อมที่คอร์ตหญ้าซึ่งเป็นสนามซ้อมใกล้สนามแข่งจริงครับโดยทางสนฉัตรและสัญชัยก็กล่าวร่วมกันว่าวันนี้เป็นการฝึกซ้อมวันแรกครับซึ่งตัวทั้งต้นต้องนี่ปรับตัวได้ดีครับก็เก่าแล้วครับขณะที่น้องๆในทีมยังไม่คุ้นกับสนามครับเพราะว่าเป็นคอร์ตหญ้าที่ไม่ถนัดแล้วก็สภาพสนามนี่มีหลายจุดที่แย่เลยครับสนามซ้อมลูกตกแล้วเด้งผิดจังหวะครับแต่อย่างไรก็ตามคิดว่าสนามจริงคงจะดีกว่านี้แล้วก็ยังมีเวลาเหลืออีก2วันให้ปรับตัวด้วยก็จะสู้อย่างเต็มที่ครับก็เรียกว่าเต็มร้อยเมื่อถึงวันแข่งขันครับโดยการแข่งขันจะมีขึ้นที่สนามเทนนิสภายในปากีสถานสปอร์ตคอมเพล็กซ์ที่กรุงอิสลามาบัดประเทศปากีสถานในระหว่างวันที่ 15 จนถึง 17 กันยายนนี้ครับก็ส่งใจเชียร์ทีมเทนนิสไทยกันครับ ให้เลื่อนชั้นขึ้นสู่กลุ่มหนึ่งให้ได้ครับ